สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พบกับช่องกุ้งฟรีไซส์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาเก็บ นี่เลยค่ะ ดอกเก๊กฮวยนะคะ นี่ เก็บกันเลย ดอกที่บานนี้ก็เก็บได้เลยค่ะทุกดอก ปลูกไว้สองกระถางนะคะ นี่ เดี๋ยววันนี้ก็จะ ทำ เก๊กฮวยตากแห้ง อันนี้ทดลองปลูกนะคะ ตอนแรกว่า น้องจะไม่โต แต่สุดท้ายก็ออกดอกบานสะพรั่ง จริงๆก็ทำชาเก๊กฮวยสดได้นะคะ ก็คือเก็บไปแล้วก็ไป ใส่น้ำร้อนได้เลย แต่นี้คือจะเก็บทำเก๊กฮวยตากแห้ง เอาไว้กินได้นานๆค่ะ ดอกเขาออกนี่คือออกพร้อมกันเป็นหลายๆชุดนะคะ ชุดหนึ่งก็หลายดอก อันนี้ดอกบาน จริงๆเขาปลูกง่ายนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายด้วย เดี๋ยวรอดอกเก็บหมดชุดแล้วก็เดี๋ยวจะขยายพันธุ์ก็ตัดกิ่ง ตัดกิ่งไปชำได้เลยค่ะ อันนี้ต้นที่หนึ่งผ่านไปได้ประมาณนี้ เดี๋ยวไปต้นสองนะคะ อันนี้ทดลอง ปลูกไว้ กลางแจ้งเลย ต้นนี้นี่คือเขาจะได้ ได้แดดนะคะ นี่ก็เก็บเหมือนกัน เก็บให้หมด ก็แค่ดึงเองค่ะ ดึงดอกเขาก็หลุดแล้ว จริงๆเขาน่าจะเป็นตระกูลเดียวกับกับพวกเบญจมาศมั้งคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เด็ด เดี๋ยวบางส่วนจะเก็บไว้อ่า ต้มสดนะคะ ชงเป็นชาสดๆสักสามดอก ใส่กับอ่าหญ้าหวาน เนี่ยค่ะ นี่เก็บดอกบานหมดแล้วนี่ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ นี่ได้ประมาณนี้เลย อันนี้หญ้าหวานนะคะ ปลูกไว้ก็ชำง่ายเหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะ เอามาล้างนะคะทำความสะอาด ล้างน้ำสักหน่อย ปลอดสารพิษนะคะ อันนี้ที่เราปลูกนี่ปลอดสารพิษแน่นอนเพราะปลูกเอง ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปนึ่งสักประมาณห้าถึงสิบนาที ล้างเพื่อเอาพวกฝุ่นออกนะคะ เนี่ยฝุ่น ฝุ่นดินฝุ่นอะไรที่ติดมา กับดอกเวลาลมพัดนะคะ นี่เราก็ได้แบบนี้ น้องน่ารักค่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปนึ่งนะคะ นี่ค่ะล้างเสร็จแล้ว ล้างเสร็จแล้วมีก้านติดมาด้วยหนึ่งอัน เมื่อล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็มานึ่งเลยค่ะอันนี้นึ่งบน หม้อหุงข้าวเลยนะคะหุงข้าวไปแล้วก็นึ่งไป นึ่งสักประมาณห้าถึงสิบนาที ก็พอดีอะค่ะข้าวข้างล่างสุกพอดีก็เอา ดอกเก๊กฮวยออกได้ นี่ค่ะ ปิดฝาห้าถึงสิบนาทีมาเจอกันค่ะ อันนี้ได้เวลาแล้วนะคะเดี๋ยวมาเรามาดูกันนะคะ ได้เวลาแล้ว อ่าประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปตากแดดกันต่อ แล้วก็เกลี่ยๆนิดนึงให้เขากระจาย อ่า แล้วเดี๋ยวเราไปตากแดดนะคะ ไปกันเลย แดดกำลังออกเลย ก็ตากตรงนี้ซะเลย ถ้าเดี๋ยวแห้งยังไงเดี๋ยวจะมาถ่ายให้เพื่อนดูอีกทีนึงนะคะ
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกุ้งฟรีไซด์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ